ค่ะ สวัสดีค่ะ เจี๊ยบสาวบ้านนา channel พี่น้องคะ พาพี่น้องมากินข้าวอยู่ท่งนาคือเก่าล่ะค่ะ เสียงเขียดฮ้องแตกเสียวซะอยู่ ฝนก็ตกไปแล้วเนาะค่ะเนาะ มื้อนี้หน้าฝน ฝนก็ตกซุมื้ออรวดพี่น้อง น้ำก็ท่วมข้าว นี่นะคะ ก็ได้เมนูเนาะค่ะ ส้มตำ นี่นะคะ ก็หมกปลา หมกปลาซิวเนาะค่ะ หมกปลาซิว ตาแซ่บตาแซ่บมาแล้วค่ะ นี่นะคะ กองข้าวนะคะ อันนี้หน่อไม้ต้ม ผักขอนจอง ผักกระเฉดเนาะค่ะ มาเด้อค่ะ ทั้งยุงพี่น้อง หน้าฝนก็ยุงหลายๆ หน่อไม้ คุยกับตำบักหุ่ง หน่อไม้ต้ม หวานๆ อุ้ย ตกนะคะ หมกปลา หมกปลาซิวนาเนาะจ้ะ มันๆ กินข้าวยุงก็กัด ยุงหลาย ปลาซิว ค่ะ พี่น้องคะ อิ่มแล้วค่ะ คลิปนี้ก็มีส่ำนี้ล่ะค่ะ หมกปลาซิวนาเนาะค่ะ กับส้มตำหน่อไม้ ผักคันจอง ผักกระเฉดอ่อน แซ่บๆ ค่ะ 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 คลิปหน้าค่อยพ้อกันใหม่เด้อค่ะ ค่ะ สวัสดีค่ะ อย่าลืมนะคะ มาให้กำลังใจเจี๊ยบสาวบ้านนา อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม ขอบคุณนะคะ ที่มารับชม สวัสดีค่ะ